สวัสดีครับ
ครับผมครับ
โอ้โห โอ้ดุดัน ไม่เกรงใจใคร ฮะ อันนี้เปิดหรือยัง
บริการอย่างดีเลยครับ
โอ้ย คนสวย สวัสดีค่ะ สวย สวยมาก
เปิดอ่านคอมเมนต์เลยก็ได้
ค่ะ อันนี้ปิดเปิดหรือยังเหรอ
เปิดแล้ว
ทำไมไฟบ่หันขึ้นเลย
ลองเช็คเสียง
อ๋อ เช็คเสียง โอเค โอ้ พี่นิ้งหน่อง
ว้าว ว้าว
ฮัลโหล โอ้ ดุดัน ไม่เกรงใจใคร กันนะคะ เราทดสอบเสียงก่อนนะ โอ้ ฝั่งนู้นก็กรี๊ดกราดอะไรกันไหม มาแล้วสุดหล่อ โห
ปานโทรมาละ
นะ ฮัลโหล อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงไหนอ่ะ
ทำไมไม่เปิดไลฟ์ดู อยู่ในลานแสดงแล้ว
เอาละ เอาไลฟ์แล้วเหรอ เพิ่งรู้
ใช่ มาเลย มาเลย วิ่งมา วิ่งมา จ้า
เจ้า
ใบบุญ เอา ใบบุญฮ้อนกา